วิตามิน เม็ดฟู่ชะลอวัย ดี เอ็น เอ็กซ์ ช่วย ฟื้นฟูเซลล์ทั่วร่างกาย อันนี้นะจ๊ะ รับประทานมาสุตาถือศีลอดใช่ไหม รับประทานเช้าสองเย็นสอง มันช่วยให้ร่างกายเราสดชื่นมากๆเลยจ้ะ ไม่เพลีย ไม่โทรม แล้วก็หน้าตายังสดใสอีกด้วย มันชะลอวัยไงจ๊ะ ในเมื่อเซลล์ทุกเซลล์ของเราในร่างกายถูกฟื้นฟู ไม่ให้เสื่อม ไม่ให้โทรมนะคะ จึงไม่แปลกเลยที่ร่างกายของเราจะดูดีนะจ๊ะ แล้วก็สุขภาพที่สำคัญเลยสุขภาพนั้นมันเป็นสุดยอดปรารถนานะจ๊ะ อัลฮัมดุลิลลาห์จ้า